สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้าวันนี้ก็มาพบกับมามี Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้มามี Oscar ก็มาอัปเดตราคากลางข้าวเปลือกเหมือนเช่นเคยนะ เพิ่มเติมคือข้าวเจ้าสดค่ะทุกคนค่ะนะข้าวเจ้าดอทุกคนสตาร์ทปีนี้จัดว่าสวยเลยนะคะ กรี๊ดไปอีกค่ะ วันนี้นะคะ ราคาปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานทุกคนมามีได้อัปเดตไปเมื่อวานใช่ไหมล่าสุดวันนี้เช้านี้เลยนะคะ ร้อนๆสดๆร้อนๆเลยค่ะนะคะ ปรับเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วอ๋อก่อนอื่นมามีต้องขอขอบคุณนะ ทุกคอมเมนต์เลยนะ ที่ร่วมกันแชร์ร่วมกันแบ่งปันนะคะ ขออนุญาตหยิบยกมานะ บางส่วนเนาะอ่าอย่างเช่นไม่มีข้าวขายแล้วครับรอข้าวนาปีสองห้าหกหกนะคะทับหกเจ็ดค่ะข้าวเจ้าหอมมะลินะหนึ่งศูนย์ห้านะคะนะอยากได้กิโลละสิบห้าบาทนี่ใช่ถ้าได้ราคานี้เราจะไม่ตากค่ะทุกคนเราขายสดกันเลยนะคะ แล้วก็ท่านหนึ่งนะได้คอมเมนต์มานะแซมแซมบอกว่าอุดรค่ะข้าวเหนียวสดนะกิโลละแปดบาทเองนะเออทำไมถูกจังว่างั้นนะคะอ่าและคุณสมศักดิ์นะคะ ก็ได้บอกว่าเกี่ยวไปแล้วที่พิจิตรนะคะ ข้าวล้มปนข้าวตั้งนะคะ ความชื้นสูงค่ะได้ตันละ หนึ่งหมื่นหกร้อย นะคะข้าวก็ขอแปดห้าค่ะทุกคนนะคะขอขอบพระคุณอย่างสูงเนาะแล้วก็ลพบุรีนะคะ บ้านผมนะครับกำลังเกี่ยวแล้วนะอีกเจ็ดวันก็น่าจะได้เกี่ยวก็ขอเจ็ดเก้าสิบไร่ได้สักสิบถึงสิบเอ็ดโอ้ยสิบถึงสิบเอ็ดตันทุกคนแหมบ้านของมามีนี่หกไร่นะถึงจะได้ตันหนึ่งนะหกไร่อ่ะห้าหกไร่เลยทุกคนที่ที่เห็นบินไปสามไร่อ่ะเจ็ดร้อยเก้าสิบกิโลนะใช่ไหมนะคะที่มามีลงบินไปลงคลิปไปล่าสุดน่ะนะคะเอาต่อมาอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะบอกว่า คนสีสำโรงนะครับค่ารถเกี่ยวครับนะคะไร่ละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะจังหวัดสุโขทัยอีกท่านนะคะบอกว่าปีที่แล้วก็ราคาแบบนี้ล่ะพอต้นเกี่ยวนะผมได้กิโลละสิบบาทเจ้ามะลินะคะและอีกท่านหนึ่งนะท่านนวินนะบอกว่าข้าวหอมมะลินะยี่สิบไร่จะเกี่ยวไปเดือนพฤศจิกายนนี้เอาใจช่วยกันนะพี่น้องชาวนาเราทุกคนเนาะมามีขอขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์ขอขอบพระคุณอยู่สูงนะอย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเดี๋ยวเรามาดูราคาข้าวกันนะคะเจ้าสดนะคะนะพิกัดร้านรับซื้อข้าวลุงหมูพืชผลนะคะอำเภอกุสุมาจังหวัดสกลนครนะคะรับซื้อข้าวเจ้าสดนะราคาล่าสุดนะวันที่ยี่สิบสามกันยายนนะคะราคาตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะทุกคนค่ะเฉลี่ยกิโลละสิบห้าบาทสวยๆไปเลยนะคะนะเออเห็นแบบนี้ก็ยิ้มไปเลยค่ะ มามิจะเกี่ยวแปลงที่สองก็เร็วๆนี้นะคะเดี๋ยวรอลุ้นกันไปจะได้ราคาเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ทราบกัน มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูราคากลางข้าวเปลือกกันนะคะนะข้าวเจ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ข้าวหอมมะลิข้าวนาปีอ่าของปีที่แล้วด้วยนะคะความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาดูกันเลยค่ะรายการแรกค่ะข้าวเปลือกเจ้านาปรังนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะจังหวัดนครสวรรค์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทจังหวัดพิจิตร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทจังหวัดกำแพงเพชร หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทจังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจังหวัดสุโขทัย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทจังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทจังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทจังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทจังหวัดสุโขทัยค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทจังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทจังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทจังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทจังหวัดนครนายกนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทจังหวัดปทุมธานีค่ะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทจังหวัดนครปฐม หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทจังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทจังหวัดราชบุรีค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทค่ะรายการต่อมาค่ะข้าวเปลือกหอมมะลิค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก นะเป็นราคาที่คงที่เลยนะทั้งสัปดาห์นี้ค่ะจังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทจังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทจังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทจังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทจังหวัดศรีสะเกษค่ะ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทจังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทจังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาทจังหวัดยโสธรค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทจังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทจังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย บาทจังหวัดนครพนมนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทจังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาทจังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาทจังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทจังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย บาทจังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย บาทจังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทค่ะรายการต่อมาค่ะข้าวเปลือกปทุมธานีนะคะนับหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะจังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทจังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่น สองพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท จังหวัดนครนายกนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก นะคะ จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาท จังหวัดสกลนครค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท จังหวัดนครพนมนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดชัยภูมินะคะ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละน้ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดอุดรธานีนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดมุกดาหาร เก้าพัน บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท ต่อมานะคะเป็นรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละน้ำปลังนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท และจังหวัดหนองคายนะคะ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ทุกคนค่ะมามีได้นำเสนอจบลงไปแล้วนะทุกรายการค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ บ๊ายบาย